A4S ก้าวสู่ปีที่ 5 อย่างมั่นคง A4S ส่งมอบคำตอบด้านสุขภาพ คำตอบแห่งความสุข คำตอบของความสำเร็จให้กับผู้คนมากมาย ผลลัพธ์จากการทุ่มเทแรงกายแรงใจของนักธุรกิจ A4S ทุกท่านทำให้ A4S เติบโตจนเป็นที่ยอมรับในระดับสากล การันตีด้วยสุดยอดรางวัลคุณภาพระดับอาเซียนมากมายได้แก่ รางวัลผู้บริหารยอดเยี่ยมแห่งปี อาเซียน Biz Award 2020 CEO Thailand Awards 2021 และรางวัล AEC Quality Award 2021 ผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพ Royal Oil ยอดขายอันดับหนึ่ง ได้รับรางวัลสุดยอดผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพดีเด่น 3 รางวัล ได้แก่ Icon Brand ASEAN Awards 2020 Asia Best Diamond Awards 2020 และรางวัล Asia Golden Biz Award 2020 ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร OVO DTX ได้รับรางวัลผลิตภัณฑ์ยอดเยี่ยมประจำปี 2021 Top Brand Awards 2021 ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเลียนซีได้รับรางวัลผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพความงามดีเด่นปี 2021 Beauty Biz Award 2021 และผลิตภัณฑ์เพื่อการเกษตร 43 ได้รับรางวัลคุณภาพจากหลายสถาบัน ได้แก่ Golden Eagle of Asia Awards 2020 Best Biz and Product Awards 2021 ASEAN Plus Award 2021 และรางวัล Best Award ASEAN Brand 2021 A4S เติบโตอย่างต่อเนื่อง ก้าวต่อไปอย่างมั่นคง พร้อมมุ่งตรงสู่การเป็นธุรกิจระดับโลก